เจอกราฟที่มีความน่าสนใจครับ เอามาฝาก ตัวอย่างกราฟนี้ครับ หุ้นมีการทำราคามาก่อนหน้าในช่วง สองสาม เดือนก่อน หลังจากนั้นมีการไหลลงมาเสมือนเป็นการจบรอบ และจุดสำคัญครับ ลองดูที่แท่งเทียน สอง แท่งล่าสุด ที่ผมชี้ลูกศรไว้ตรงนี้ ประกอบกับการดู volume ด้านล่างครับ ด้านบนเป็นแท่งเทียน ด้านล่างเป็น volume เห็นแท่งเทียนไหมครับ แท่งเขียวดูเหมือนจะดี แต่พอล่าสุดครับ มีแท่งแดงยาวที่บังแท่งเขียวมิดเลย ก็คือขนาดใหญ่กว่า แล้วก็กลืนกินไปด้วย ลองดูที่ volume ครับ volume ของแท่งแดงก็กลืนกินแท่งเขียวเช่นเดียวกัน แบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับ เป็นการลากขึ้นเพื่อปล่อยออกนั่นเอง ใครเจอแบบนี้ควรจะต้องระมัดระวัง และถ้าเราย้อนไปดูอดีตครับ เมื่อไม่นานของหุ้นตัวนี้ เราก็จะเห็นว่าเขาทำพฤติกรรมเหมือนเดิมเลย ก็คือตรงนี้ครับ เรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ลองดูเป็นกรณีศึกษานะครับ ฝากติดตามช่อง Peddy Trader ด้วยครับ